ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 23 ครับ 23 เมษายนนะครับวันนี้ก็จะนำตัว นะฮะน้อง PC 120 รุ่น 8 นะครับจะทำการเดินไปให้ทีมช่างนะครับเราทำการตรวจเช็คนะครับหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายนะครับกับหจก.นะครับเฉลิมพาณิชย์ แม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ ใช่ครับหจก.เฉลิมพาณิชย์ 2016 นะครับก็เราได้ทำการซื้อขายกับ คุณลูกค้าไปเมื่อวานนะครับช่วงเย็นๆนะวันนี้ก็จะทำการนะครับ ย้ายไปทำการซ่อมบำรุงนะครับหรือว่าตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่นะครับตัวนี้นะครับเราทำการตรวจเช็คแบบไม่ทำสีนะครับนี่ก็คือสภาพเดิมๆนะครับนี่มาสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับใบแท็ก80 เซน นะครับนี่ นะครับดูช่วงล่างนะครับก็สวยนะครับนี่ดูริมสปอเก็ต นี่ครับยังหนาตึบอยู่นะครับ นี่ ครับเราก็จะมีทำการตรวจเช็คระบบให้ท่านใหม่นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกที่รั่วนะครับของลงของเหลวเปลี่ยนใหม่นะครับนี่คือสภาพเดิมๆนะครับก่อนที่เราจะเดินไปทำการตรวจเช็คให้ คุณลูกค้านะครับนี่ มาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ว่าตอนเราตรวจเช็คจะเป็นแบบไหนนี่ ทุกอย่างสวยครับ ปั๊มครับสวยงาม นี่นะครับ การตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับในราคาที่เราทำการตกลงกับคุณลูกค้าไว้นะครับนี่ โอ้ ตัวนี้จะมี ควันออกรูระบายหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการตรวจเช็คให้นะครับว่าควันที่ออกมานี่มันเกิดจากอะไรนะครับถ้าเกิดว่าแหวนหลวม ครับแหวนสึกนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ท่านนะครับ มาดูระบบภายในระบบภายใน ก็จะมีพวกเบาะนะครับขาดนะครับนี้ต้องทำการหุ้มให้ใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ซันรูปก็ต้องทำการล้างติดฟิล์มล้างระบบแอร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับบุ้งกี ครับตัวนี้เป็นบุ้งกีสวยงามนะครับ นะครับบุ้งกียังสวยงามเลยครับนี่ยังหนาๆอยู่เลยนะครับนี่ยังไม่สึกหรอนะครับโอ้ มีอุจจาระนกเขาด้วยนะครับสงสัยเมื่อคืนนี้มานอนนี่ นะครับนี่ ครับเราก็จะทำการเปลี่ยน แก้มข้างนะครับให้คุณลูกค้านะครับนี่ก็จะใส่แก้มข้างและทำการเสริมหน้าอาร์มให้นะครับนี่หน้าอาร์มนี่เราก็ต้องเสริมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับนี่ พวกซีลกระบอกนะครับเราจะทำการตรวจเช็คนะครับถ้ากระบอกไหนไม่ดีหรือกระบอกไหนรั่วนี่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ มีรั่วครับนี่ กระบอกนี้รั่วครับ ตัวนี้เราต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้รั่วนะครับ รั่วอันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องตรวจเช็คดูครับว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่โอเคดีไหม นะครับแล้วก็ พวกบูชพวกนี้นะครับเดี๋ยวต้องทำการตรวจเช็คว่ามันหลวมไหมนะครับนี่ ดู control ครับ โอเคเลยครับ โอเค เครื่อง รุ่น8นะเราจะดูเครื่องข้างบนนี้ไม่ได้ครับเราต้องดูว่าไอ้ ระบบเครื่องนะครับว่ามันหลวมหรือไม่หลวมนะครับ ครับ อันนี้มีไอออก แบบนี้นะครับนี่ สงสัยแหวนหมดครับนี่ เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนแหวนหรือว่าทำการยกเครื่องลงนะฮะ เราต้องยกเครื่องลงให้คุณลูกค้านะวันนี้คือเราซื้อขายกันแบบ ตรงๆครับโปร่งใสอันนี้คุณลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเครื่องมีไอลูกค้ารับได้บอกว่าให้เราฟิตเลยนะนี่เดี๋ยวเราทำการฟิตให้ใหม่ครับวันนี้คือก่อนที่เราจะทำการเดินไปทำการซ่อมบำรุงนะฮะเราก็จะทำการตรวจเช็คกันก่อน นี่ ไม่ผุนะครับไม่ผุ ทุกอย่างสวยครับเครื่องยนต์นะครับ ดูครับ จะมีไอออกมาเห็นไหมครับ ขออนุญาตปิดประตู ปิด ทุกอย่างสวยมากครับ แต่ถ้าทำการ ฟิตใหม่นะครับพวกแหวนประกินในพวกนี้เราจะใช้ของแท้นะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ ทนทานนะครับแล้วก็คงทนนะครับใช้กันแบบยาวๆครับเราดูช่วงล่าง นะครับช่วงล่างนี้นะครับมันโซ่มันยืดออกมาแล้วนะครับนี่เขาเรียกว่าโซ่ยืดนะครับนี่ นะครับนี่มันโผล่ออกมาอย่างนี้ครับเขาเรียกโซ่ยืดเดี๋ยวเราต้องทำการกลับบูทให้ใหม่ นะครับกลับบูท กับสลักให้ท่านนะครับแล้วก็ใส่ฟงใส่ซิมครับใส่จระบีเข้าไปข้างในนะครับเหมือนอย่างที่ เราได้รีวิวไปทุกๆคลิปนะครับนี่ วันนี้มีกระปุกปรับ control เด้อ นะครับนี่ ทุกอย่าง สวยงามตามท้องเรื่องครับ พอที่สนิมพวกนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาทำการพ่นสีให้ใหม่ครับ สาดด้านหน้านี่ก็โอครับแล้วก็เก็บสีคาน นี่ครับคานนี้ต้องเก็บใหม่นะครับนี่ เก็บคาน นี่ แล้วก็ตูดนะครับตูดก็เก็บครึ่งหนึ่งพอนะครับลูกค้าไว้เก็บแค่ตัวล่างนี้ลงมานะครับนี่ เก็บแค่ตรงนี้ลงมานะครับ นี่ เก็บให้ใหม่นะครับ แล้วก็พวกช่วงล่างนะครับเดี๋ยวต้องเจียร์ขัดออกให้ใหม่นะครับ เจียร์ขัดออกให้ใหม่เสร็จสับเรียบร้อย นะครับพวกบูชสลงสลักต่างๆนะครับเดี๋ยวทำการเสริมชิมให้เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในดีกว่านะครับมาดูระบบภายใน นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ ทีมที่ช่างเขานะครับ เบิ่งแอร์เบิ่งแอร์เย็นบ่ เอา โอ้แอร์เย็นครับ คันนี้ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 8,580 ชั่วโมงนะครับระบบทุกอย่างใช้งานได้หมดปกตินะครับ นี่ฟิวแอร์ ทุกอย่างนะครับ ขึ้นหน้าจอหมดนะครับ แต่ยังเป็นเมนูญี่ปุ่นอยู่นะครับ ออโต้ทุกอย่างใช้ได้ ต่อไปก็ จะทำการนะครับเดิน นะไปให้พี่ช่างเขานะครับ เดี๋ยวนะ ครับผมพี่ออส ครับผม ไม่นะป่าไม่นะ ไม่แกมาจอง125ผมไว้22เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย รุ่น10 10 10ครับ0 0 7 0 7ครับ ไม่ชั่วโมงอยู่ 2,000 มั้งตัวนี้ 2,000 ชั่วโมง ใช่ ใช่ครับ ไม่ใช่ D5 D5 ผมก็มีอยู่นะพี่ออสเป็นหัวฉีดเล็ก เหรอ <laughs> ไม่ครับไม่ครับพี่ออส ได้ครับ ครับพี่ออสครับสวัสดีครับ พี่ออสครับลูกค้า VIP นะครับ อยู่ บางตีนเป็ดนะครับอยู่ข้างกับตะวันคอมเพล็กซ์นะครับแต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ที่ บางค้าครับเดี๋ยวนี้ไป อยู่บางค้าลำซำแล้วนะครับก็โทรมาสอบถามเรื่อง D5 นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปปิดประตูก่อน แต่เสียงมันเงียบ นะครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จสับพิธีนะครับกับการทำการตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ช่างเขาเริ่มทำการตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่าพี่ช่างของเรานะครับได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ตรวจเช็คเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เราจะไปดูการรื้อนะครับประกอบเครื่องนะครับของอาจารย์นะครับว่ารื้อออกมาแล้วปัญหาที่ไอออกนะครับเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็เราจะมาดูว่ารุ่นนี้ถ้าหลวมแบบนี้เสื้อมีปัญหาหรือไม่นะครับหรือว่าเปลี่ยนแค่แหวนนะฮะหลายหลายท่านนะครับก็ที่เคยใช้170รุ่น8นะครับ130รุ่น8นะครับท่านก็จะได้เจอในระบบของเครื่องยนต์นะครับที่มีไอออกแบบนี้นะครับเจอทุกคันนะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับสำหรับ170รุ่น8แต่ถ้าท่านดูแลเรื่องระบบ อากาศดีนะครับ เป่ากรองบ่อยๆนะครับ ปัญหานี้จะไม่เกิดเลยนะครับ ก็ถ้าเราฟิตให้ท่านใหม่แล้วนะก็ใช้กันแบบยาวๆไปเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับกับผมนะครับโจ้นะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะก็ต้องขอตัว ลา FC ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กำลังยางไปให้เลยเด้อครับ เด้อ คุณพ่อนะครับ ก็กำลังเดินไป ตรวจเช็คให้นะครับคันนี้นะครับฝากไปถึงคุณพ่อด้วยเด้อนะครับหจกเฉลิมพาณิชย์นะครับ2016นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย